ครับสำหรับเทศกาลปีใหม่นะครับ ลูกค้าก็สามารถ โทรสั่งซื้อแผ่นโซลาร์เซลล์หรือว่าเข้ามารับ ที่หน้าร้านได้เลยนะครับ ทางร้านเราก็เปิดบริการทุกวันนะครับ ไม่ปิดนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ ก็ตั้งแต่ 7:30นะครับถึง 5 โมงเย็นนะครับ ก็โทรสอบถามเส้นทางหรือว่าเข้ามารับสินค้าได้เลยที่หน้าร้านนะครับ โกดังแผงของเราก็มีแผงทุกรุ่นทุกขนาดในการให้เลือกชมได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาชมการแพ็คแผงโซลาร์เซลล์กันนะครับ ของร้านพรชัยโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์ของเราจะเป็นแบบนี้นะครับ มาเป็นพาเลทนะครับมีจำหน่ายเป็นพาเลทเลย แล้วก็ในขั้นตอนการจัดส่งของเราจะแพ็คโฟมแบบนี้ครับ ในการจัดส่งแบบนี้ ติดโฟมติดสกอตเทปให้เรียบร้อยครับ แล้วก็จะมาดูขั้นตอนการแพ็คแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ ห่อด้วยกระดาษนะครับห่อด้วยกระดาษ2ชั้นครับ ด้วยเม็ดกันกระแทกอีกชั้นหนึ่งครับ แล้วก็จะมี ขั้นตอนการแพ็คต่างๆนะครับของเรา ครับเราก็จะเอาตัวนี้ห่อด้วยอีกชั้นหนึ่งแล้วก็พร้อมจัดส่งให้ลูกค้าได้เลยครับ ยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเบอร์โทรศัพท์ 0876528007 ครับ